สวัสดีครับผม Besperz วันนี้อยู่ในเกม Smash Legends ตัวด่านที่จะปาไฟคือสงครามเก็บเกี่ยวเหมือนเดิม เป็นตัวละครยงยงเอ ส่วน perk ที่จะไปก็งี้เลยลุย ตัวละครยงยงอีเป็นสายแท้งนะครับ อาจจะไม่เหมาะกับอวการเอามาฆ่าคนเท่าไหร่ แต่เรามาเก็บ แมนเดรกอย่างเดียว เราเก็บแต้ม สายเก็บแต้ม
อาจารย์ตัวเอง
ชิบหาย กูก็ไม่นึกว่าจะเจอสองตัวเนาะ ไปสู้มัน ลุยมัน จุกจุก อืมไม่มีทาง เฮ้ย เลือดดูน้อยๆแล้วเราอ่ะ รู้งานแล้วเดี๋ยวยงยงอีคนนึง ตัวชัดอีกคน ในเมื่อเพื่อนเราจัดการให้แล้ว เราก็ อืม เก็บอย่างสบายใจ อือ อย่ามายุ่ง ของกู ชิบหายอุ้ย โอ้เกือบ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  เฮ้ยเห็นเห็นเห็นหน้าด่าอย่าอย่า อืมมงไปดิ โอ้ยคือ ไม่โดนไม่โดนอีไอ้ ไอ้หมา โอ้ชิบหายแล้ว อ๋อ โอ้ ชิบหายแล้วโอ้ยังยังอ๋อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปกป้องกูปกป้องกูเอง เฮ้ย ชิบหาย
うん、そこそこ楽しい狩りだったぜ。
ผมไม่น่าไปยุ่งกับเขาเลย